นั่นฟินนี่นะ เขาช่างหล่อจริงๆเลยอ่ะ
เฮ้ยที่รัก
เฮ้ยที่รัก
ฉันชอบลิปกลอสของเธอ
เฮ้ย
ไหนขอดูตาเธอหน่อยสิ โอ้เธอต้องใส่แว่นนะ
อะไรนะ ไม่นะเฮ้ยสาวๆ เอ๊ะเฮ้ยสาว เธอชอบสไตล์ใหม่ของฉันมา อี
ดูไม่ดีเลยอ่ะ
อีนี่เธอใส่แว่นอย่างนั้น
บางทีเธอน่า
จะไปอยู่กับพวกเนิร์ดนะ
โอ้น่ารังเกียจอ่ะ
เป็นเนิร์ดที่น่าขนลุกจัง ไม่มีทาง ฉันอ่านหนังสืออยู่นะ
ฉันไม่อยากเป็นเนิร์ดนี่ โอ๊ย
โอ๊ย เธออย่าจูบฉันเลยนะ
ขอโทษทีฉันต้องใส่แว่นนะ
ไม่ต้องห่วงฉันช่วยเธอเอง
จริงเหรอ
ใช่ไปกันเถอะ
ฟินของฉัน
หา
และเขาก็ยิงเขาจริงเหรอใช่
ฟินนี่นะฉันต้องเติมหน้าหน่อยแล้ว ใช้แปรงนี่ดีกว่า
ขนตาของฉันไม่มี volume เอาซะเลยเนี่ย ฉันมองไม่เห็น
ซาวี่
ฟินปากของฉันรอให้นายมาจูบอยู่
อะไรเนี่ย
เอ้ยโทษทีฉันไม่มีแว่นตาฉันมองไม่เห็นนะ
ฉันไม่ชอบผู้หญิงนะ
อยากจูบเธอเหรอ อะไรเนี่ย
คือไม่มีอะไร
เธอใส่แว่นเหรอ
ฟินไม่คือไม่
พอกันที
ฟินนี่อย่าทำอย่างนั้นอย่าเลิก
ลากันนะซาวี่อย่าเนิร์ด
ไม่กลับมาก่อนสิฉันไม่ได้ใส่แว่นนะ
อ๋อที่รักของฉันอย่าร้องไห้นะจะว่าไปเครื่องสำอางเลอะหมดแล้ว
โอ้พระเจ้า
แปลกคน
ชีวิตฉันพังหมดแล้วโอ้ย ฟินไม่ชอบฉันที่ใส่แว่นงอๆนี่
ให้ฉันช่วยเธอนะ พยาบาลเรเชลมาแล้ว
ขอบใจ
อย่าลืมแว่นตาของเธอไปเรียนกันเถอะที่รัก ลองดูท่าเต้นใหม่ของฉันสิ
ได้เวลาชาสมุนไพรแล้วโอ้ยจะว่าไปไหนขอลองเปิดฝาดื่มสิ โอ้พระเจ้าแว่นตาของฉันฟ้าขึ้นเนี่ยอะไร
เฮ้ยจัสตินหลบนะ อุ้ยโทษที
เฮ้ยเจ้าบ้านี่
แว่นตาของฉันอะ น่าจะใช่นะ ไม่ใช่แว่นของฉันนี่มันหายไปไหนแล้วเนี่ย อยู่นี่หรือเปล่าเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
กับงมเข็มในมหาสมุทรเลยอะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะฉันเจอแล้วแว่นตาของฉัน มาหาแม่มา
โอ้ไม่นะ
โอ้อะไรเนี่ยเอ้ยโดนดีนะ
ไม่ใช่มันแค่รองเท้าเหม็นๆโอ้เดี๋ยวนั่นแว่นตาของฉันนี่ โอ้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เธอพลาดทุกอย่างเลย
โอเคใครเป็นคนทำ
ไอ้สองคนนี้
พวกเธอ โดนลงโทษ
ไม่
เราโดนทำโทษอะ
เธอฉันเกลียดที่นี่
พวกเธอต้องอ่านหนังสือสอบเข้าไป อ่านให้หมดทุกเล่มเลย
ของง่ายๆนี่คือพลังพิเศษหลักของฉันเลยความรู้ทุกอย่างอยู่ในหัวของฉันแล้ว
อะไรเนี่ย ให้ตายสิฉันไม่อยากทำอะไรเลยอ่ะจะเว้นโง่ฉันไม่ใช่เนิร์ดสักหน่อยอ่ะโอ้พระเจ้าตอนนี้เครื่องสำอางฉันเละหมดแล้วมึงเนี่ย
มีคนบอกน้ำตาแตกซะแล้วนี่ไม่ต้องเป็นห่วงฉันช่วยเธอเองนะฮะมาอ่านด้วยกันสิ
จริงเหรอเจ๋งเลยก็ใส่แว่นก่อนนะเอามาติดเอามาติดเอาโถ
จริง ให้ช่วยนะ
ช่วยฉันด้วยเรเชลช่วยฉันด้วยเธอทำอะไรเนี่ย
ฉันพยายามอยู่ ดึงเอา
หยุดนะ
โอ้ยได้แล้วโอ้ฉันทำได้ โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดผมติดมาเพียบเลย
แว่นของฉันหายไปไหนเนี่ย
โอ้อยู่นี่ไง
โอ้ว้าวขอบใจนะโอ้ยหัวฉัน ฉันมองเห็นแล้ว เธอทำอะไรเนี่ย
คือไม่มีอะไรอ่ะอุ้ยในที่สุดดูสิฉันเจออะไรอ่ะ
โอ้คิดอะไรออกแล้ว ตามฉันมา
ฮะ
กิบนี่จะทำให้เราออกไปได้นะฉันเห็นทริคนี้ในหนังที่มีการปล้นกันอะ
โอ้ เจ๋งเลยอ่ะ
ออกไปจากที่นี่กันเถอะนะ
เยี่ยมเลย
โอ้สถานที่นี่มันน่ากลัวมันอะไรกันเนี่ย เราต้องออกไปจากที่นี่ด่วนเลยอะ
โอเคไปกัน
เฮ้ยในนี้เย็นจังเลย
งั้นเอาเสื้อแขนยาวของฉันไปสิใส่ไปเลย
ขอบใจนะ
อะไรกันเนี่ย
เฮ้ยแว่นตาของฉันนะฉันมองไม่เห็นนะเรเชลเรเชลเรเชลอย่าทิ้งฉันไปสิ
โอ้ว้าวหนังสือโปรดของฉันเรื่องเกี่ยวกับควอนตัมฟิสิกส์ฮะ ฮะชิวโอ้พระเจ้าฉันมองไม่เห็นนะแว่นของฉันสกปรกมากเลย
เรเชล
โอ้ไงโซวี่
อะไรกันเนี่ย
คือ
เรเชลมีบางอย่างที่น่ากลัวด้วย
ฮะ
เฮ้ยดูสิ
มันก็แค่เสื้อผ้าเองฮะ
มันขยับมันขยับได้ขยับเหรอ
อะไรขยับได้มันขยับได้ใช่ใช่
อะไร
สวัสดีสาวๆ
โอ๊ยเจ็บจังเลย
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
เร็วหนีไปกันดีกว่าเร็ว
สาวๆเงียบๆหน่อยฉันนอนไม่หลับ เอ้ยเด็กพวกนี้นี่
เฮ้ยเป็นสถานที่ที่แปลกจริงๆเลย
โอ้ ทำความสะอาดแว่นบ้างนะ
แสบสีตาทำอะไรกันเนี่ย
แว่นของฉันนึกว่ามันหายไปแล้วซะอีกเนี่ย กลับดาวไปซะยายแว่นเอ้ย
ใช่ ฉันอยากไปแล้ว ฉันเหนื่อยกับการโดนล้อแล้วล่ะนะ
คือ ไหนไหนไหนดูสิอะไรกันเนี่ย น่าสนใจฮะ ขอดูข้างในหน่อยละกัน
อีอะไรกันเนี่ย
ขยะแขยง ว้าวเลนส์นี่เข้าท่าดีนะมันเหมาะกับเธอเลยนะเนี่ยฮะ มาถอดแว่นกันออกดีกว่านะ
ไม่มีทาง
ไม่เอาหน้าสาวน้อยเธอต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองสักหน่อยนะ
ไม่ ฉันไม่พร้อม
ไม่ต้องกลัวหรอกนะ
ฉันไม่ใส่คอนแทคเลนส์หรอก
เรเชลมันช่วยเธอได้นะ
ต้องเอาแว่นคืนไม่
เอ้ยเร็วเข้า โถเอ้ยเร็วเข้
นี่
เอ้ยตายแล้วโทรแจ้งตำรวจหน่อยโอ้
นี่จะไปไหนแล้วมานี่ มันนี่เลยมา
โอ้ช่วยด้วย
หน่อย
ฉันแพ้คอนแทคฉันแพ้คอนแทค
โอเคงั้นมาทำให้แว่นเธอสวยกันก็ได้นะ
แล้วต้องทำยังไงเหรอ
เชื่อมือฉันเถอะนะ
โอ้
ฉันคือมือหนึ่งด้านการแปลงโฉมของเก่า ครีมนี้จะทำให้แว่นตาของเธอเป็นสีชมพูหวานแหวว ขั้นตอนที่เจ๋งที่สุดคือตอนที่จุ่มมันลงในน้ำว้าวฉันควรไปเป็นนักเคมีแปลงโฉมนะเนี่ยลองดูก่อนสิ
โอ้ว้าวสุดยอดเลยอะ
รอก่อนยังไม่เสร็จเลยนะ ไหนดูซิว่าในกระเป๋าเสริมสวยของฉันมีอะไรแจ๋วมันต้องสุดยอดแน่ๆมาตกแต่งให้มันสวยงามกัน เพชรปลอมจะติดอยู่บนแว่นของเธอเพื่อเพิ่มความวิบวับนะ
ว้าวสุดยอดเลยว้าว
ซุปเปอร์สตาร์วิ่งมาช่วยแล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงนะฉันรู้ว่าจะแก้เรื่องนี้ยังไงเข็มกลัดของฉันคือตัวช่วยชั้นดีเคล็ดลับสุด basic เลยอะนี่ไง
โอ้ว้าวสุดยอดไปเลยโอ้พระเจ้าช่วยฉันชอบแว่นใหม่จังเลยขอบใจนะซาวี
เรามาทำให้เธอสวยขึ้นกันเถอะนะ ลองอะไรต่อไปดีนะ แม็กเสริมความงามมันต้องเข้ากับเธอมากแน่เลยล่ะ
คือ
เอาวางไว้บนหน้าของเธอแบบนี้
เดี๋ยวโอ้ฉันหายใจไม่ออกอะเดี๋ยวช่วยฉันด้วย
เตรียมดูผลงานได้เลยสาวน้อย
โอ้ ฉันสวยขึ้นหรือยัง
อุ้ย
โอ้พระเจ้า
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวฉันออกให้เดี๋ยวฉันออกให้
อะไรเนี่ย ขยะแขยงสิวเม็ดใหญ่มากแย่ยิ่งกว่าเดิมอีก
ฉันไม่มีอะไรเกี่ยวกับสิวเลยนะเนี่ยในกระเป๋าเนี่ยเพราะว่าฉันไม่เคยมีสิวมันนะแต่ว่าจะลองดูก็แล้วกันนะนี่แหละที่ต้องการปากกาช่วยได้เอาไส้ปากกาออกให้เหลือแค่ปลอก มากดสิวตัวร้ายกันเถอะนะ
ฉันดูดีขึ้นหรือยัง
ยังมีรอยแดงอยู่นะมาปกปิดมันก็แล้วกัน พลาสเตอร์พร้อมใช้งานแล้ว
ฮะ
จุดแดงหายไปเลย
ว้าว
มาเพิ่มสติกเกอร์กันเถอะนะ
โอ้เจ๋งฉันคือเนิร์ดที่มีสไตล์
สาวน้อยแบบนี้เราไม่ได้เด็ดขาดเลยนะนั่งลงซะ
คือเหรอ
นี่จะช่วยเธอได้
อะไรกันเนี่ยฮะ
ยาทำความสะอาดฟันน่ะ
ดูน่ากินดีมาลองกัน รู้สึกสดชื่นเวอร์ดีขึ้นหรือยัง
ก็ดีอ่ะ
ไม่นะฟันของฉันแย่มากเลย
เดี๋ยวก่อนนะขอดูอุปกรณ์ความงามของตัวเองก่อนนะอ่ะมาลองหมีน้อยนี่กัน gadget น่ารักนี้จะช่วยเธอจากฟันที่น่ากลัวเองอ้าปากเลยสิ โอเคฉันว่าพอแล้วล่ะนะ
โทษที ว้าวสุดยอดเป็นไงบ้าง
ปากของเธอซีดมากอะขอหาตัวช่วยก่อนนะ ไหนดูซิว่ามีอะไรเหลือบ้าง
เลือกเลย ให้ฉันเหรอ ฉันสับสนนิดหน่อยฉันไม่เคยใช้ลิปกลอสมาก่อนเลยเลือกสีนี้ก็แล้วกัน ลิปกลอสแรกของฉันเลือกสีนี้ก็แล้วกัน ดีไหมอะ
ไม่นะต้องมีการแก้ไขนิดหน่อยตรงนี้
ฮะ โอ้ว้าวฉันดูดีจังเลย
ไหนดูสิ เธอน่ารักมากเลยนะไหนดูหน่อยสิ
โอ้
ต้องทาอายแชโดว์ด้วยนะ เดี๋ยวฉันค่อยให้แว่นตากับเธอทีหลังโอ้โทษทีเธอต้องใช้นี่ที่รัก มาเลือกสีจาก palette นี่กันดีกว่า ฉันว่าสีนี้เหมาะกับเธอมากกว่าเลยนะเนี่ย
โอ้ว้าวตาของฉันสีสันสดใสสุดๆเลย
ทีนี้ อย่างสุดท้ายแล้ว เพิ่มความวิบวับกันหน่อยฉันสามารถใช้กากเพชรได้ทุกที่พร้อมสำหรับเวทมนต์แล้วหรือยัง
ว้าวสุดยอดไปเลยอะ
มาคืนแว่นตาให้เธอกันนะโอ้ไม่นะโทษทีที่รักฉันทำแว่นของเธอเลอะเดี๋ยวฉันมีเคล็ดลับเด็ดๆเชื่อฉันเถอะนะ ใช้ขาวแว่นแต่งหน้าให้เธอกัน
เอออืม โอ้โอ้
มาเกลี่ยกันก่อนทำปากจูบแป๊บนึงนะเพื่อนสาวอ่ะฮะเสร็จแล้ว
เออ อืม เจ๋งทีนี้มาลองกับแว่นของฉันกันว้าวแก้มของฉันโดดเด่นมากเลย
ฉันว่าเรายังเหลืออีกปัญหาหนึ่งอะนะ
คือ เออ
ผมของเธอมันตกยุคไปมากเลยอะ
แต่ว่าฉันชอบผมทรงนั้นของฉันอะ
เธอไม่ต้องการนี่ต่อไปแล้ว ไหนขอดูรอบๆก่อนสิ ต้องมีอะไรที่ใช้ได้บ้างแล้วนะโอ้พระเจ้าช่วย ไงเจ้าหญิงน้อยผมบลอนด์ม่วงของเธอสวยจังเลยตัดผมกันหน่อยแม่
ไม
ฮะ
่
ดีขึ้นเยอะทีนี้มาแก้ไขผมเธอกันโอ้ยฉันนึกว่าเธอตัดผมตุ๊กตาฉันแล้วซะอีกอะ ดูซิเรามีอะไรบ้าง
ฮะ
perfect มาติดลอนผมปลอมให้เธอดูสวยกันดีกว่า
เจ๋งเลย
ทีนี้ก็มาตกแต่งเพิ่มกันกิฟน่ารักน่ารักนี่เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด
ฮะ สุดยอดเลย
โอ้พระเจ้า เราต้องเปลี่ยนชุดเหยๆของเธอก่อนนะเนี่ย ขอดูชุดที่เธอมีหน่อยสิ
เออ โอเค
พระเจ้าช่วยด้วย โบราณมากเด็กน้อยเกิน เชยสะบัดเลย
ให้ฉันช่วยเธอไหมซาวี
ไม่อะ
คือ
ไม่มีอะไรที่แบบว่าทันสมัยกว่านี้ไหม
เออ
นี่ไม่ต้องห่วงนะฉันมีชุดสำรองอยู่เสมอเลยอะลองชุดให้ดูสิ
โอเค
สุดยอดเลยพรุ่งนี้ไปแบบนี้เลยนะเธอ
ได้เลย เฮ้ยขี้แพ้ยายเป็ดขี้เหร่ได้กลายเป็นหงส์แสนสวยแล้ว <laughs> ไปกันซิส
ว้าวว้าวสุดยอดเลยฉันอยากใส่แว่นบ้าง
โอ้ว้าวฉันด้วย
ใช่ฉันด้วย
ตลกจังเลย
ไง
เดี๋ยวโทรหานะ
เอา
ว่าไงคนสวย
นี่อันที่จริงเธอไม่สนนายหรอกนะ
เออ เออเออเดี๋ยวก่อนสาวๆ เออฉันอยากสารภาพฉันก็มีแว่นเหมือนกันโอ้โห
เออโทษทีเพื่อนรอฉันด้วย
อะไรกันเนี่ย โอ้ยเป็นตอนจบที่ดีที่สุดเลยเหรอเอ้ย
โอ้แม่เจ้า นี่มันหัวหรือป่าดงดิบกันแน่เนี่ย พอเลย วันนี้ฉันจะต้องหนีบผมให้ตรงสวย และต้องเพิ่มสีสันให้ชีวิต รอดูได้เลย น่ารักปะล่ะฟรุ้งฟริ้งสุดๆ ไหนดูสิ ว้าว สาวตรงหน้าฉันนี้ใครกัน ใครมาหาฉันเวลานี้เนี่ย
ไง
ไม่นะ ผมฉัน
ขออยู่ด้วยอาทิตย์หนึ่งนะ
บริตนี่ เธอนี่มัน
ไม่มีอะไรดีไปกว่าการเป็นแขกโดยที่ไม่ได้รับเชิญ พร้อมแล้ว ใช้ยาสระผมไหนดีนะ ลอนหนาลอนนุ่ม แค่ผมลอนเหรอ ฉันเจอแล้ว สบู่ก้อนแบบคลาสสิกมาเริ่มปาร์ตี้ฟองกันได้
30 นาทีต่อมา
เอ้ยอีกนานแค่ไหนเนี่ย ประหยัดน้ำหน่อยสิบริตนี่เธอ โอ้ น่าแหวะจัง เธอเป็นชิวแบกก้าหรือไง โอ้ทำไมมันชักเริ่มร้อนขึ้นแบบนี้ล่ะ โอ้ไม่นะ ผมฉันต้องเยินแน่ๆ
ผมสวยนี่
ต้องทำให้เปียก ด่วน แล้วก็หวีหวี โอ้ ไม่นะ ตัวช่วยฉุกเฉิน ค่อยยังชั่ว ร้อนจัง ทำไม มีแค่ทางเดียว ไหนๆก็ไหนๆเป็นไงเป็นกัน อย่างกับโกลัมแน่ ไม่นะได้โปรด
ซาวี่เป็นอะไรของเธอน่ะตื่นได้แล้ว
โอ้บริตหัวฉันโล้นไหม
ฮะ อ๋อิ
บอกฉันส
โอ้ซาวี่เธอทำอะไรลงไปอะ ซาวี่ดูสิ่งที่เธอทำสิ
โอ้ไม่นะ เธอ โดนแน่ เด้
ได้เวลาสปาแล้วต้องเป่าผมให้แห้งก่อน จริงดิแบบนี้แม่ไม่ปลื้มเท่าไหร่นะ ผืนนี้ฉันใช้เช็ดเท้าแล้วนะ เฮ้ยมันไม่ได้ผลน่ะ เฮ้ยอีกนานแค่ไหนเนี่ย ก็ยังเปียกอยู่อ่ะต้องใช้ผ้าเพิ่มอีกเอางั้นผืนนี้เลยแล้วกัน
โอ้
เย้ได้แล้ว
โอ้บริตนี่
บิงโก้ แต่ว่ายังขาดอะไรไปนะ โอเค ให้มาลองกัน หากไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนเรามาละกัน โอ้อะไรเนี่ยโอ้ไม่ จะให้ใครมาเห็นคลิปนี้ไม่ได้ลบสิลบสิลบสิ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ เช็คไปเลยสาวๆโอ้ไม่นะ อ่าฮะโบ๊ะเชะ ดีนะที่ฉันมีฝีมือคอยดูให้ดีนะ ใครเห็นก็ต้องอิจฉาฉันแน่เลยล่ะ ฮะ ทีนี้ก็แค่รอ <gasps> เอาใช้ได้แล้ว ถ้าเธอเป็นไฟ ฉันก็เป็นน้ำมันน่ะตุ้ม <laughs>
ไงรีดเฮ้อ อู้ อืออืออือชิว
ชาวีทำไมเธอถึง เดี๋ยวยิ้มหน่อยสิ
อะไรหรออู้
เซอร์ไพรส์ฉันจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะ โอเคฉันสัญญาว่าจะไม่บูลลี่ใครตอนนี้ใจเย็นนะมาลองนี่กันเอาอะโวคาโดมา2 อันแล้วก็ผ่าครึ่งทีนี้เอาเม็ดออกแล้วก็บีบ สุกกำลังดีเลยอ่ะ <laughs> สาวีคงต้องหาลูกใหม่ซะแล้วล่ะตู้มเวทมนต์การตัดต่อ หาไม้บำรุงผมสุด perfect นี่ อาจดูแย่ๆนะแต่มัน healthy สุดๆเลยเหมือนการทำกัวกาโมเล่เลยว่าไหม <laughs> พันเอาไว้เฮ้ยแจ๋วอ่ะ ทีนี้ก็รอมาอ่านหนังสือฆ่าเวลากัน
คัพเค้ก <laughs> อะเอ้าครีมอะโวคาโดอ่ะขอชิมหน่อยสิ ฉันว่าดูดีใช้ได้เลยล่ะ เอ้านี่ไง วันนี้โชคดีจังเลยเรา perfect เลย
โอ้แม่เจ้า
อ๋อ อ๋อ
โอ้ไม่ เฮ้ยไม่ไหวแล้วฉันจะอ้วก
เนื้อเนียนนุ่มจัง ฮะ คือ เออ เว อี อีแต่รู้อะไรไหม สุขภาพฟันต้องมาก่อนเสมอ เอ๊ะอ๋อ
ไม่มีหมอฟันคนไหนแนะนำแบบนั้นหรอกนะ โอ้คัพเค้กนี่ โชคดีจัง
อ่ะเสร็จหรือยังนะฮะ นั่นมันของฉันนะ
ฮะโอ้ของเธองั้นเหรอ งั้นก็มาเอาไปสิ
คัพเค้กของฉัน
<laughs> ยายเตี้ยเอ้ย
คัพเค้กของฉัน
<laughs> งั้นเหรอ
เอามานะ เออ โอ้โอ้
โอ้ โอ้
ฮะ
ฮะ
ฉันต้องหาคู่เดทไปงานพรอม
ฉันมีแล้วล่ะนะ
ผมชื่อฟิน แต่จะเรียกว่า fine ก็ได้นะ
โอ้ย
เธอก็ชอบเขาเหรอ
ฉันจองก่อน
แบบนี้ต้องสั่งสอนแล้ว
ไงฟิน
โอ้ไงซาวี่สบายดีไหม
รอก่อนเถอะนะ <laughs> ต้องเจ๋ง
<laughs> ก็ดีจ้ะแล้วเธอล่ะ
ซาวี่เธอมีอะไร ติดผมอยู่น่ะ เออ <laughs> นี่น่าจะเป็นรูปเธอนะ
เธอจะจากไหนเนี่ย ฮะ
<laughs> เยี่ยมเลยสาว
ต้องออกกำลังกายสักหน่อยเย้ มัดผมขึ้นเป็นหางม้าดีกว่า คราวก่อนแย่สุดๆ เอ้า อีกแล้วเหรอ ดีนะที่ฉันยังมีอีกเพียบเลยเอาล่ะลองใหม่สิคราวนี้ลองแบบเจ้าหญิงเลอาดีกว่า เออไม่ได้ผลเลยบ้าบอที่สุดเย็นไว้สาวี ความโกรธไม่ดีต่อผิวและทำให้เกิดริ้วรอย แบบนี้มันจะดูมากไปไหมเนี่ย เออ เอ้า เรียบร้อยแล้วโอ้ ว้าวก็ใช้ได้อยู่นะ <laughs> เยี่ยมเลย
ต้องพยายามเพื่อฟิน เฮ้ยเหนื่อยจังเลยอ่ะ ไม่นะไม่มีใครเห็นใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยอย่าแย้งเว้ย
แต่ทุกคนมันแค่ผมฉันนะดูสิ ฉันน่าจะกินวิตามินเสริมบ้าง อาบน้ำดีกว่าจะได้สะอาดสดชื่นอีกครั้งหนึ่ง ไม่จริงเห็นเลือดเหรอ
เป็นอะไรของเธอทำดราม่าไปได้ โอ้
เรียบร้อย
งานเต้นรำเย้
สาวิเราต้องเตรียมตัวแล้วนะ ฮัลโหลใช่เดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวนี้
ใครเรียกฉันมา
ช่วยพวกเราด้วยนะคะ
คงต้องช่วยเยอะเลยล่ะ ฟุดฟิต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 
ตื่นเต้นจัง
อ๋อผมแตกปลายเหรอเธอแย่แน่
คุณจะจัดการยังไงเหรอคะ
เชื่อฉันเถอะ อ๋อฉันมีทางออกให้แล้ว นี่ฝึกมาจากเส้าหลินเลยนะ เฮียพร้อมนะ
ไม่จริงใช่ไหมเนี่ย
ฉันไม่คิดว่างั้นนะ อย่าขยับนะ
แค่ปลายหรอกเหรอ
ตายแล้วโอเคโอเคหยุดร้องได้แล้วสาวโอ้โห
ว้าวมันเกิดขึ้นแบบว่าเร็วมากเลย ว้าว สวยจังเลย
คนต่อไป
เออ
พร้อมหรือยัง
คือพร้อมค่ะเออมันจะดีเหรอคะ
ฮ่าฮ่าฮ่า เชื่อฉันเถอะฮ่าฮ่าฮ่าโอ้เด็กดีเคยทำอาหารอะไรไหม
รู้แต่ว่าฉันจะเป็นลมแล้ว
เออเรียบร้อย
เออ
ไงล่ะฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ ว้าว
แต่เรายังไม่เสร็จแค่นี้นะ หนีบเลย แล้วก็หนีบเพิ่มอีก เรียบร้อยจ้ะหญิง
แจ่มเลย
เธอสวยจังเลยทีนี้เราก็พร้อมแล้ว
เจอจรัสดุจเพชรเม็ดงาม
โอ้โอ้โอ้
ว้าว
เหมือนปิดทองลูกนิมิตเลยนะเนี่ย
ฮะภารกิจฉันเรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณนะคะ
บายจ้า
ทองมากไปกันว้า
ใช่ ว้าว
ว
ผมฉัน
ไม่ไม่ไม่นะ
ผมฉัน
ตายตายโอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยมาหาชุดกันเถอะนะ
ใช่ใช่ พูดง่ายกว่าทำนะ ไม่อ่ะ อะฮะ เดรสนี้จะต้อง perfect
เดรสนี้จะต้อง perfect
ตลกมากไหม
เออใช่
สวยจัง ถอดออกนะ
โอ้ยเธอต่างหากที่ต้องเปลี่ยนอ่ะ
อ๋อ หน่อยฉันจะแก้เผ็ดเธอแน่ อย่าแอบดูนะเอาชุดนี้แล้วกัน
เดรสนี้เป็นของฉัน เออไม่นะมันติดอ่ะ เฮ้ยอย่าเย็นไว้เย็นไว้
เอาอะไรเหมือนกันอีกแล้ว
แต่ฉันใส่ขึ้นกว่านี่ยะ
ไปเปลี่ยนเลย
โอเค
ปารีสแฟชั่นวีคต้องสั่นสะเทือนเมื่อเจอชุดนี้เข้าไป ดูซิคราวนี้จะเลียนแบบอีกไหมใครจะถูกหลอกกันแน่โอ้ย อะไรเนี่ย
ฉันรู้ทันยะ ถ่ายได้แล้ว <laughs> ฉันจะเก็บเอาไว้นะ
ไม่นะ ไม่
<laughs> ช้าไปแล้ว
อะไรเนี่ย นี่มันอะไร นี่แกล้งกันอีกแล้วเหรอ อะไรเนี่ย แต่งงาน นี่ล้อเล่นใช่ไหม เธอกับฟินจะแต่งงานกันเหรอ
อย่างเธอคงไม่มีโอกาสหรอก
เลิกเล่นสนุกได้แล้ว พอเลย
โอ้ งั้นเหรอ ฉันก็พร้อมสู้เหมือนกันนี่ยะ ฝันไปเถอะ
ฟินต้องเป็นของฉันอย่า
เอาละนะ ฉันว่าเราสงบศึกกันก่อนดีกว่า ว้าว ดูเกลียวผมนี่สิ นี่แน่ <gasps> ดูนี่สิผมนางเงือกของจริงอ่ะ โอ๊ย ใจเย็นไว้เบรกฉันมีงานต้องทำนะ หมุนไปเลยจ้า โอ๊ยโอ้ไม่นะ
ไม่อ่ะ เอ้า นี่เลยที่ฉันต้องการ มาเริ่มกันเลย หวังว่าจะทำได้ดีนะ พนันได้ว่าสาวๆต้องคุ้นเคยกันดี เรื่องผมที่มักพันกันยุ่ง ฮะโอ้ ไหนดูซิว่าลาลาเกิร์ลเขาทำยังไงกัน ดูแล้วก็ไม่ยากนี่นา เอ้า ฉันว่าฉันรู้แล้ว ใช่ ต้องใช้เทคนิคพิเศษกันหน่อย ดูมือฉันนะ เย้ ประวัติศาสตร์ต้องจารึก ไปกันเลย ฮะ เยี่ยมเลย ฮะ
เธอนี่เขาเป็นบ้าเลย
ฮะ อะไรกัน ออกไปนะ
ตลกจังเลย
ฮะ
ตลกจริง กลิ่นโอ้ยอย่าบอกฉันนะ
ฮะ
พอ
ดีกันนะ
ดีกันนะ
It's a very so different, but I'm blessed to call you my friend. We cry, we live, we love, we laugh, and I hope that you can always be my friend. My friend, my friend, my friend, my friend. My friend, my friend, my friend. But despite the times when I wanna kick your butt, with you I will never ever have to play pretend. You know me so well from inside and out, out. It's never quiet when you are around, but it's fun, I can't deny. It's a very so different.
Luscious.
เออเอา
เฮ้ยปล่อยฉันนะ
เชอะ
ไปกัน
เย้
นี่สาวๆกุญแจ
ฮะ
เรา
ไม่ใช่แฟนกันนะ
โอ้โทษทีพวกเธอสายแล้ว
ช่างเหอะ
ไปกัน
ฉันมาหาฟิน
โอ้ ฟินอยู่ไหน
ฟินเหรอ
นี่เครื่องหมาย infinity ไม่ใช่เลข8โอ้
ผมสีรุ้งเหรอ โอ้ย
โอ้
เขาเป็นของฉัน
ของฉัน
ถูกใช่ไหม
ฟินเลือกฉันเถอะนะ
ไม่นะเลือกฉัน
ฟินไม่
เลือกฉัน
โอ้
ของ
ต้องเป็นฉันเธอก็รู้
ได้แล้วหยุดได้แล้วหมดได้แล้ว
เป็นของฉันนะฟินฟินฟินจ้าฟิน
บาปไปแล้ว
เพราะเธอฟินเลยไม่เลือกฉัน
ยังไงเธอก็นกเหมือนกันนี่ยะ
เอ้า นี่แหละจะเยียวยาทุกสิ่ง อ๋อม